โอ้ ขาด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 ลุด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  เออถึกโอ้ย อยู่เด้ออยู่เด้อพี่อยู่เด้อปู โอ้ย โอ้ ได้ โอ้ โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน
มาส่วน
จ้าก็ได้พักกระดูกไปเอาอันไหนเอาหมด
ครับบรรยากาศ ก่อน
สวัสดีครับผมครับคลิปนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับผมครับ บ่าวป๊อบคนบ้านนอก101ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้สิพามาปักเบ็ดครับพี่น้อง หมาย ห้วยแงงครับพี่น้องครับสิมีตัวบ่สิหมานบ่เดี๋ยวติดตามรับชมกันครับผม นี่ครับคันเบ็ดเอามา50คันครับพี่น้อง ครับ ชุดเดิมครับพี่น้อง เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ นี่ครับผม ครับนี่ก็เป็นหมายที่เขาจะใส่ขึ้นนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะใส่แต่ ขอบนี่ครับ วนไปพูนครับ เดี๋ยวก็ไปฟังพูนครับพี่น้องครับ ไปครับผมสิมีตัวบ่ ครับนี่ก็เป็นหมายธรรมชาติครับพี่น้อง ครับเฝ้าปักก่อนครับฝนสิตกครับ ฝนจะตก นี่ครับ นี่ไส้เดือน เกี่ยวตามถนัดเลยนะครับ พี่ๆนะครับ คุณก็สิรู้จักอยู่ดอกวิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับผม นะครับใช้เป็นโตไปเลยผม ฝนจะตกก่อนครับ ครับหลังต่อไปครับพี่น้อง ฝนลิ้นแล้ว ครับนี่อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง ฝนตกแล้วฝนย่อยแล้วพี่น้อง นี่อีกหนึ่งหลังครับ ฝนจะตกแล้วฝนย่อยแล้ว ต้องทำเวลาครับพี่น้อง เสียบเดี๋ยวฝนตก บัวว่ากันดิต้องไม่ยามก็ได้ดิ ปักยาก ครับหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับ ครับผมนี่มุมหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะใส่ไปทางพูนครับพี่น้องฟังพุ่นละ ฟังหวยทางพุ่น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ขึ้นนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตปักเบ็ดลังนี่ก่อนให้เร็วพี่น้อง ครับ ขอจังมาถ่ารุ่นน้ำกันครับพี่น้องฝนมันตก จะมายามน้ำกันเลย ฝนตกสีมันบ่มาลุ้นน้ำกัน เรื่องนี้ครับ เผลอๆมันกินน้ำปนยามขึ้นมากเลยพักเดียว ปลาห่วยธรรมชาติครับพี่น้องหมันบ่มาตามล่าหาปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งปลาหมอ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปักเบ็ดให้แล้วกันพี่น้องครับผมจะมายามน้ำกันนะครับผมผมกันย่อยๆแล้วไปครับ โอ้ยบ่มีปองลงเลยพี่น้อง ครับ ลุยน้ำใส่เลย ไม่จะตื่นมาป่า โอ้ย ปลาลูกคอกตัวนี้ นี่ ครับ แกไม่กินเบ็ดเด้อ ครับ ผมลุยน้ำใส่เลยพี่น้องมันหก เอาลุยน้ำใส่เลย นี่ครับไม้ ครับเขาใส่มาจากฝั่งพูนครับพี่น้อง ครับจะสิใส่เบิดบ่ ครับ ใส่ไปไว้ได้บางเศร้า30 เมตรพี่น้อง นะครับ ยามขึ้นมากกับเหงื่อหล่อนเกือบทุกหลังครับพี่น้อง ไม่ค่อยกินปลาหัวคำเนาะ ยังมาคำ อยู่ว่ะ สายคือ ตึงๆ เอ้า หลังนี้ไหม เอ้า <laughs> เอ้าตัวแรกแหกหมัน ตามล่าหาปลาเข็งได้อีหลิ นี่ครับหนึ่งตัว ป้า ครับ นี่ครับ ทอดกรอบด้วยพี่น้องเนาะ มันหน่อยเนาะ นี่ครับซ้ำนี่เลยครับพี่น้องปลาห่วยธรรมชาตินะครับ หลังต่อไปครับผมว่ามัน ขั้นเบ็ดผมเสียดิ แม่นบ่วะ ผมปักอยู่ดิ มุมนี่ไหม โอ้จมมาเลยพี่น้อง อยู่วะนี่ เนียบ อยู่วะ นี่ครับ ผมว่ามันเสีย มันปลาผักเกษตรครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวเศร้าเบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยบ่อยู่บ่พี่น้อง ครับผักเกษตรเนี่ย แต่สายเบ็ดผม โอ้ยบ่อยู่ครับพี่น้อง ปลาอย่างวะ ผมว่าผมไม่ได้ยินเสียงอยู่ผมใส่ไปหลังสิหาที่หกแม่จะบ่ได้ลงมาเบิ่งแม่พี่น้อง หมูไปเลยแม่ ไปครับดูหลังต่อไปครับ หกคัก พี่น้อง นี่การวะโอ้คือสายตึงๆ ครับนี่ พี่น้อง สายยังเค็งเลย โอ้ย โอ้ โอ้มีตัวพี่น้องมีตัวโอ้ โอ้ นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับ ปลาคอปลาคอ โอ้ ไปพันไหมพันไหม ครับ นี่ครับ อีกหนึ่งตัวโอ้หมานหมานหมานกำลังสิมืดพอดีครับพี่น้อง นี่ ครับ ไปครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปต่อครับพี่น้อง ได้การได้การไปครับพยายามเบ็ดครับพี่น้อง หัวคำ หมานประมาณ มีตัวบ่ให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ ฝนก็ย่อยเลยพี่น้อง มากก็ พอของดีเลย หามาเห็นไหมครับ โอ้ครับพี่น้อง นี่ ต้องระวังครับนี่หัวมัน หากิน เล่มหนีก่อน ไป งูป่า หกครับ ฝนน้อย ยังคือเก่าอยู่ ครับเดี๋ยวจังมาเลย เสียบเหยื่อ พยายามก่อนฟังนี่ครับ นี่ครับไม้ หกแน่พี่น้องต้องระวัง โอ้ติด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 พี่น้องหลังนี่ ติดแล้วติดแล้วเห็นไหม นี่ครับนี่ครับ ไปอย่างน้อครับ ยิบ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  ดูดน้ำกันครับ โอ้ ไปโอ้ปลาหมอไง ปลาหมอไงเห็นไหม ตามหาปลาเข็งปลาหมอ ครับ มันโอ้ยมัน ปลาหมอไซส์ใหญ่อยู่นะครับพี่น้อง ครับนี่ สวยเลยโอ้หัวก็แตกว่ะไม่ได้เด็กว่ะ กินจนจำครับพี่น้อง ครับขออนุญาตเปิดปลาตัวนี้ก่อนจึงยามต่อครับพี่น้อง ครับ หลังขังถือบ่ ครับ หลังนี้ กินบ่ โอ้ยังคือเก่าอยู่ ผมดิ้นแห้งครับปลาเค็งก็ได้ ไปครับ ตุนต่อจังไรเสียบเงี้ยไหม อันนี้เป็นจังไดเงี้ยคือเก่าบ่เงี้ยหล่อน ยามก่อนฟังนี่ครับ สายก็แล่นเข้าไปพุ่น มันสวบจังไดคือดิ้นขึ้นฟ้าเลย มา แสดงว่าไม่รุ่นขึ้นนี่ครับพี่น้อง สวบ ไปครับยามต่อครับพี่น้อง หลังนี้ล่ะ ฝนก็เริ่มย่อย คือเก่าอยู่ครับ หลังนี้ล่ะ ที่ว่า มันจมลงไป ขั้นเบ็ดจมลงไปนะครับ บ่กินเลยมันตื่น ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปฟังนู่นต่อครับฟังขอบอ่างไปพุ่น ขอบน้องครับไปพี่น้อง หมุนเข้าไปในป่าครับพี่น้อง เสียงนก ตื่นเบิด เบ็ดสองขั้นอยู่ฟังนี่ หมดติงเลย เนี่ยหล่อนครับพี่น้อง หลังนี้เนี่ยหล่อนเลย เสียงป่ามันนอนเฝ้าเนี่ยอยู่วะ ครับ หลังนี้ก็บติงครับพี่น้อง ไปครับไปต่อ ไปเสียบเนี่ยกันโอ้ยเนี่ยหล่อนกับสู้พัง ครับพี่น้อง กินตัว ฝนก็ย่อย โอ้เสียงปลาดินอยู่เซ่ โอ้โห นี่นี่นี่ นี่นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ ครับอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง ถือว่าอยู่ โอ้ โหนี่ปลาเข็งพี่น้อง นี่นี่นี่ปลาหมออีกหนึ่งตัว ว้ามาหาปลาหมอ แน่นอน ครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ ครับ ไปครับพี่น้อง ตัวนั้นต่อไปครับผมว่าหลังผมมันดึงอยู่เลย ฮะซ่อนกันเลยป่ะ ฮะ นี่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  สายเอ็น ข้างขาวๆเลยโอ๊ยตายตุยแล้ว โอ้ถืออยู่ถืออยู่ฮึบนั่น ฮะ ไปยัง โอ้โห โอ้ปลาคอ นี่ ยังตัวเออ ยังซ่อนเลยเออ ใช่ละ นี่ครับ ครับพี่น้องซ่อนสองได้สองตัวเลยครับ นี่ มันหมันเลย ครับนี่ครับปลา น้ำไม่ ธรรมชาติครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลย ครับ อีกหนึ่งตัว สองตัวปลาคอกับปลาเข็ง นี่ครับ โอ้ ถือว่าหมานครับเดี๋ยวมันโตหน่อยครับ มื้อนี้มันปลาปลาหาปลาหมอเอาเบิดทุกปลาละ ปลาเข็ง หนึ่งโต อีกหนึ่งโตนี่อีกหนึ่งโตครับ ปลาหมอ นี่ครับ โอ้ถือว่าหมานครับพี่น้อง พอได้ปนแล้วละครับ มันหมานมันหมานครับ ห่วยใหญ่มันห่วยกว้างหลาย ครับเดี๋ยวขออนุญาตปักเบ็ดกันพี่น้องครับผม จะพยายามต่อ ห่วยใหญ่กว้างหลายก็มีปลาให้เฮาเบิ่งอยู่พอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง ไปครับยามหลังต่อไป ปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้เขาคู่ซ้อนสอง ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับถือว่าปลามัน อู้ยนั่นนั่นนั่นอีกแล้ว ว่าแล้วเสียงปลา ปลายังล่ะ คือดินแห้งแท้ ถือดางตองไปน้ำเพิ่มตัวใหญ่ ปลายัง ตามหาปลาเข็ง <laughs> พี่น้อง โอ้ โห นี่โอ้โหปลาเข็งใหญ่คือกัน ครับพี่น้อง อีกหนึ่งตัว ตามหาปลาเข็งเป็นได ครับหมาน ครับ เอาไปเผาหรือเอาไปย่างเลยพี่น้อง ย่างเกลือห่อนๆกินห่อนๆกับข้าวเหนียวนี่สุดยอดเลยครับ นี่ครับตัวใหญ่เริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเด็กๆมากครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวยามหลังต่อไปครับเสียบไปหลังนี้ก่อนครับพี่น้องโอ้โห อวดตึ๊บเลยแม่ไข่ตัวนี้พี่น้องเห็นปะท้องครับ นี่ ไปครับผมยามหลังต่อไป ครับฝนหน่อยครับพี่น้อง ครับไปรุ่นต่อ ขามมาอีกฝั่งนึงแล้วโอ้มันปลาเข็ง มาหาปลาเข็งก็ได้ปลาเข็ง ครับปลาคอหน่อยก็ได้อยู่ ตัวงาม โอ้ มันหมานถือว่ามันหมานตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งครับผม ครับยามต่อครับพี่น้อง ไปรุ่นอีกปองหนึ่ง ลงทางปองเขาพี่น้อง หักไม่ไปอยู่ มันหกเนี่ยดิ เอ้า ระวังครับพี่น้องเอ้า มีตัวบ่ มีรุ่นอีกบ่ ถือว่ามัน ตื่นเต้นอีกแบบ โอ้โอ้ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วเฮ้ย ดึงไง เว้ย ดึงอีกพี่น้องนี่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 ไปยัง ต้องเป็นปลาเข็งไงที่เขาตามหาปลาเข็ง โอ้ย นี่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  ผมเห็นยุบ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 อยู่ขั้นเบ็ดครับ โอ้ย นี่มันเหรอวะ โอ้มันมันมัน นั่นนั่นเห็นบ่ปลาหมออีกนิดนึงเห็นบ่ อ้าวปลาหมอ ท่าเกลือ ตามหาปลาเข็งเอาปลาหมอ นี่ <laughs> อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องโอ้โห เอาใส่กำลังทอดเลย ไปครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ครับ ไป รุ่นหลังต่อไปครับเดี๋ยวเบิ้งหลังฟังต้องขามกัน มีรุ่นมั้ยฝนหน่อยแล้ว โอ้โหคัก พี่น้อง ลุยน้ำยังไม่ลุยเลยครับปองลุยน้ำ เดี๋ยวเงี้ยหล่นครับพี่น้อง ครับยามหลังต่อไปครับ อีกหนึ่งปอง ปองนี่สิลุยน้ำครับพี่น้องลุยน้ำเลิก ครับเพราะว่าขางฟังมันหก น้ำกัน เบิ่งดีๆเด้ ครับผม หลังหนา โอ้หลังหนาคือจังสัน ครับโอ้ยปลาลูกคอกอีกแล้วโอ้เตะเบ็ดดีนี่ นี่ครับปลาลูกคอก โอ้เตะเบ็ดดีครับ เอ้าอะไรมันนี่ มากินดอกเบ็ด ปลาตัวหน่อย ลูกมันหน่อยอยู่ ทีนี้เด็กปล่อยมันนะพี่น้อง ยามตัว หมองใส่ในน้ำเลย ฟังนี่ มีตัว ขนาดสิมีตัวแต่ว่าฟังนี่ เพราะว่าผมลุยน้ำใส่ พอฟังมันหกครับ เอาเงี้ยหล่อนอยู่ ครับ เดี๋ยวยามก่อนยังไม่ได้เสียบครับพี่น้อง ได้บรรยากาศ ได้บรรยากาศอีกแบบ ครับ เอา อย่างเงี้ยคือเก่าอยู่ เหยียบ ตัวบ่ ขั้นนี้ดึงอยู่เด้แต่ว่ามันบ่ถือบ่ เหงื่อหล่อนครับพี่น้อง มันกินอยู่บ่ยังลุยน้ำ บ่แน่แล้ววะ ครับนั่นนี่ คือเก่าอยู่ เก่า ฝนตกมันย่อย ครับรุ่นต่อครับพี่น้อง มากินฟังนี่ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาพักอีกสักรอบนึงเดี๋ยวจังลงไปยามใหม่ครับ รอบดึกเพื่อถือตัวใหญ่เนาะขันมาถือก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวกินน้ำกินท่าก่อน อันนี้ก็นี่แหละ ครับ พักผ่อนเดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงจังลงไปยามครับพี่น้อง กับหมานเติบครับครับมื้อนี้เดี๋ยวลุยต่อครับเดี๋ยวไปยามต่อครับหาอยู่หากินบ้านเฮาคือจังซี่แหละพี่น้อง ครับผม ครับตามล่าหาปลาเข็งไปโรยเกลือครับไปโรยเกลือย่างฮ้อนๆแล้วจิ้มเกี๊ยวกินครับตะบกหุ่งข้าวเหนียวแซ่บครับพี่น้อง ไปครับจังมาลุ้นน้ำกันครับผม ไปครับหลังจากเข้า พักกินน้ำแล้วเนาะ ครับพี่น้อง มาลุ้นกัน รอบหนึ่งสิมีโตบ่ พี่น้องในเบิ่งบ่ อุ้ย อยู่วะพี่น้อง โอ้ขนขิงลุก คือบรินคือบ่ตาบนี่ขั้นเบ็ดครับพี่น้อง นี่ ครับ โอ้ขันถือตัวใหญ่มันอยู่เด้พี่อีผมมันมาขาดเด่นรับน้ำหนักได้12 กิโลเด้ สายพี่อีผมอะ 0.3 มิล ขันว่าเป็นปลาไหลเนาะ โอ้ยเมียไปเลย อาการบ่ดินนี่เด้เสียดายบ่มีตัว มีตัวบ่ เอา บนน้ำกันครับ โอ้ บอกคนนี้บอกคนนี้ เดี๋ยวเอาดังตอง โอ้ลุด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 ตายแล้ว เอา ถึกโอ้ย อยู่เด้ออยู่เด้อพี่อยู่เด้อปู โอ้ยมันดังตองตักบ่ได้ เอา ลองเบิ่งดังตองตักพี่น้อง โอ้ย คอยให้ไปอย่างวะ มา ดู ฮะ ต้องค่อยๆเฮ็ดพี่น้องปลาตัวใหญ่ ผมไม่รู้ว่ามันปลาคองหรือปลาดุก ผมต้องเอาดังตองตักเอาพี่น้อง อุ้ยเห็นโตแล้วพี่น้อง โอ้ยอยู่ พันอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปลาดุกปลาดุก โอ้ ขาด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 ลุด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  นี่ <laughs> โอ้ นี่แหละ สิ่งที่ตามหาครับพี่น้องว่าเป็นปลาเข็ง เป็นปลาดุก นี่ ปู <laughs> มาตรฐาน นี่ครับพี่น้อง นี่ โอ้ ได้การได้การนี่ครับ โอ้นี่ เต็มเงียงเลย มันมีหลุดครับตาลาข้างครับพี่น้องครับนี่ครับ ขนาดเบอร์น้อยครับเบอร์3นี่ โอ้โห เอาเขาแงงก่อนมันสิหลุด <laughs> เบ็ดจมไปกับน้ำเลยเนาะ โอ้โห ได้การได้การ นี่นะรอบดึก ถือแต่ปลาขิงกับปลาคอน้อยนะบ่ ถือว่า มันหมานขึ้นนี่ครับพี่น้อง โอ้ มาจังหวะสุดท้ายพอดีเลยรอบดึก ไปเสียบเหยื่อเลย ใส่หมองเก่า เออ ผมก็คิดว่ามันสิกินเบ็ดเด้อครับพี่น้อง ผมมาหาปลาเข็งเนาะผมเข้าใจว่ามันจะปลาน้อย ห้วยแง่งก็ได้ เอา คดไว้ครับพี่คดปักไว้ก่อน ครับ ตัวน้อยตัวนี้ไส้เดือนใส่อีกตัวนึง ครับหมานครับหมานครับ มันมาได้ยังไงพี่น้อง โอ้เสียมงเข้าเนี่ยปลาเขาปลาเขาบุ่งแตกเลยเนาะ มันไปครับยามหลังต่อไปครับพี่น้อง มีตัวอีกวะ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็ จบลงไปด้วยครับผม ครับหาอยู่หากินครับหมานครับพี่น้อง สุดยอดแล้วหาปลาเข็ง ได้ปลาคอ ครับผมได้ปลาดุกพร้อมครับผม โอ้ปลาดุกปิดท้ายสุดยอดดีพี่น้องตัวนี้ครับ ผมว่าแล้วมันสิมีตัวใหญ่ หนองแง่งนี่มีตัวใหญ่แท้ๆครับพี่น้องครับผมเพียงแต่ว่ามันยังมาเขาฟังซื้อครับนี่ ใส่สวยเลย ปลาดุกใหญ่ โอ้ งามครับ ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำเด้อครับผมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมประมาณนี้ โอ้ตัวหลอก โอ้ โอ้ ดูดอกตัวใหญ่หลาย กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันครับพี่น้อง นี่ปลาหมอครับ ได้หลาย ปลาหมอนี่กินดีครับมาหาปลาขิง ครับ นี่ปลาคออีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง ครับ ปลาหมอครับผม ปลาขิงกันละบ้านเฮาครับนี่อีกหนึ่งตัว ปลามา อย่าเอากล้องให้มึงเนี่ย ครับนี่ครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอไม่คลิปหน้าครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับผมครับหาอยู่หากินที่เก่าครับพี่น้องมันหมานแค่นี้ครับผม ไปครับผม